สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ทางช่องของเราก็พาท่านสัญจรมาที่วัดครับท่านผู้ชมครับ วัดนั้นเป็นศูนย์กลางแห่งความรู้นะครับ เป็นศูนย์กลางแห่งการสงเคราะห์อนุเคราะห์ เป็นศูนย์กลางรักษาศิลปวัฒนธรรมนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มีความร่มเย็นนะครับ แล้วมีความสวยงาม วันนี้ทางช่องของเราจะพาท่านผู้ชมไปชมศิลปะนะครับ ในการวาดภาพนะครับ ประดับประดาไว้ตามศาสนสถานต่างๆนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นความดีของสังคมไทยของเราที่วัดวาอารามท่านได้เป็นผู้นำในการรักษาอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ครับท่านผู้ชมครับในเรื่องของศิลปะการก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับ วัดก็จะมีความโดดเด่น อนอกจากนี้นะครับ ก็ได้มีศิลปินนะครับ บางทีอาจจะเป็นพระสงฆ์ก็ได้ เป็นผู้วาดภาพวาดรูปไว้นะครับ ตามศาสนสถานต่างๆ อย่างที่ว่านะครับ อย่างวันนี้ก็จะพาท่านผู้ดูท่านผู้ชมมาดูที่ศาลาริมคลองมหาสวัสดิ์ของวัดสุวรรณารามครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งก็มีการวาดภาพนะครับ ภาพนี้น่าจะเป็นภาพที่มีอายุนะครับ นานมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีศิลปะที่สวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ ศิลปะน่าจะเกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์หรือเปล่าครับมีการต่อสู้กันภาพโบราณอย่างนี้นะครับ เราทางช่องของเราเห็นว่าน่าจะนำเสนอต่อท่านผู้ชมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับนี่ก็จะเป็นภาพภูเขาเป็นภาพยักษ์เป็นภาพในอุดมคตินะครับว่าผู้มีอำนาจกับแม่ทัพกับเสนาอำมาตย์ต่างๆ นะครับ ก็จะได้รับการวาดภาพเพื่อที่จะเป็นคติธรรมสอนใจ ให้ผู้คนทั้งหลายได้มาดูมาชมครับ ถ้าจะพูดถึงการลงทุนแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับโดยเฉพาะการลงทุนทางสมอง ศิลปินที่วาดจะต้องมีความสามารถอย่างสูงนะครับ แล้วก็ต้องปีนขึ้นไปวาดด้วยนะครับครั้งบางทีอาจจะต้องใช้เวลา ใช้การนอนวาดก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับแต่ภาพก็ออกมาสวยงามมาก นะครับภาพก็จะมีความเกี่ยวข้องกับ ก้อนหินกับภูเขากับดอกบัว นะครับ อ่านี่ก็เป็น ภาพที่สวยงามครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอครับอีกภาพสุดท้ายเนี่ยเป็นภาพที่ เกี่ยวกับวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่รอบๆนี้ครับผมว่าน่าจะเป็นตัวบุคคลนะ แต่ว่าก็ยัง ไม่ได้ข้อมูลว่าท่านเป็นใครมาจากไหน นะครับนี่ก็คือหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าแล้วก็มีรูปนะครับเจ้าของ อ่าที่ขายก๋วยเตี๋ยวครับในคลองมหาสวัสดิ์เลย ครับผม รูปนี้ถ้าท่านผู้ใดพอทราบก็บอก ต่อด้วยนะครับแต่ สิ่งที่ ปรากฏนี้ก็คือศิลปะที่สวยงามนะครับ บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่ทำมาหากินอยู่ในคลองมหาสวัสดิ์ นะครับแล้วก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย นะครับนี่ก็เป็นภาพอดีตซึ่งเราไม่สามารถที่จะ หยิบยกกลับมา เป็นปัจจุบันได้อีกนะครับ ก็ขอชื่นชม ในการอนุรักษ์และก็ในบรรดาศิลปินทั้งหลายนะครับที่เป็นผู้ ได้สรรสร้างงานอันมีคุณค่านี้เอาไว้พวกเรา ซึ่งเป็นอนุชนรุ่นหลังได้ดูได้ชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชมพบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ